อ้าว สวัสดีโยมทุกคน เจริญพรเด้อ อ้าว ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิว่าบ่ได้ฮู้ยินเสียง ครูบาเอาเข้ามาใกล้ๆ คือว่าน้องเพิ่นว่า คือเว้าค่อยแท้ เพิ่นว่า คือว่าเว้าดังบ่ได้ หลวงพ่อสิฮู้ยิน นี่เพิ่นก็อยู่นั่น หม่องไฟนั่นล่ะ เพิ่นอยู่หม่องไฟนั่น สิเอาเข้าใกล้ๆ เอา มื้อนี้กำลังเว้าม่วนๆ ตอนครูบาเอาคลิปหม่องหั้นน่ะลง ชื่อคลิปมันเป็นภาษาอังกฤษแหม ชื่อคลิปมันเป็นภาษาอังกฤษ ครูบานั่นพิมพ์ลงว่า มาทำความสะอาด แล้วก็เว้าเรื่องให้พร ครูบาว่า ก็ใส่วันที่ไปเท่านั้นเท่านี้ บัดนี้มันเป็นภาษาอังกฤษเฉยแหม เริ่มตอนนั้นมันมีอันนั้นมาพอดี มันมี Play Store มันให้อัปเดต 13 รายการ แต่ว่าครูบายังบ่อัปเดต ครูบาก็โหลดตัวนี้ก่อน แต่ว่าก็เบิ่งดีแล้วเด้ พิมพ์ดีแล้วเด้ พิมพ์ดีแล้วว่า พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะ โอ้ พิมพ์เป็นภาษาไทย โอ้ เห็นบ่ล่ะ เออ เลยไปทั่วทีปทั่วแดนละ สมอง คันมันเสียงดัง โอ้ นั่นเด้ล่ะ ไปละ ถ้ามันเสียงบ่ดัง ก็อย่าว่าครูบาเด้อ คือว่าครูบาเว้าดังบ่ได้ ก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ ก็มานอนเฝ้าหลวงตาเป็นคืนที่ 8 บ่ คืนที่ 8 ก็อย่าว่าครูบาเด้อ คันมันเสียงบ่ดังก็อย่าว่าเด้อ มื้ออื่น ไคแน่ มื้อนี้อีกองค์หนึ่งเพิ่นมาแล้ว แต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นก็ไปอีก เที่ยวดู๋ขนาด โอ้ย จักแนวใด ไปหลายเทื่อหลายครูบาก็สิไปคือกันแหละ บ่มีหยังดอกโยม มื้อนี้ก็ครูบาก็มาเว้าเรื่องโหลดคลิปลงนี่ล่ะ แล้วก็คันมันเสียงบ่ดังก็อย่าว่าครูบาเด้อ ครูบาเว้าดังบ่ได้ ย้านหลวงพ่อลาวฮ้าย ต้องเอาเข้าใกล้ๆ หั้นนะ มันมืดแหน่ ก็อย่าว่ากันเด้อ ไผเข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณ กดไลค์กดอันนี้ให้ครูบาแหน่เด้อ คอมเมนต์มาแหน่เด้อ เป็นจั่งใด คอมเมนต์ก็คอมเมนต์แบบอย่าด่าครูบาเด้อ คอมเมนต์ก็ <laughs> สิให้ครูบาเฮ็ดจั่งใดก็บอกครูบาแหน่เด้อ อย่าด่าครูบาเด้อ เอาโยม มันเสียหลายนาที เอาส่ำนี้เด้อโยมเด้อ เอาฝันดีทุกคน สาธุ สาธุ